สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ แปด เก้า กับ สอง เนาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด นะ ห้าแปดสอง แปดห้าเก้า เก้าห้าสอง หกห้าเก้า เพื่อนๆเดี๋ยวจับเอานี้ได้นี่ ห้าเก้าหก เก้าหกแปด หกแปดห้า เนาะ ห้าแปดสอง สองห้าหนึ่ง สามหกศูนย์ สามเก้า สองห้าหนึ่ง มันมาสองล็อกระวังเด้อ สามหกเก้า สามหกศูนย์ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ นี่อันเต็มของมันเข้าที่แล้วก็ของเราก็เข้าอยู่เด้อ สามหกหกสามเนี่ย อันนี้อันที่เต็มของมันนะ แปดห้าเก้า ห้าเก้าหก เก้าสองสองเก้า เก้าสองห้าห้าสองเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ หกแปดห้า ห้าแปดเก้า นี่แหละระวัง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่งั้นก็จับคู่เอาเนาะ เก้าสองสองเก้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า แปดสองสองแปด เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ